ลูกหมา3ตัวเลย
สุนัขนี่โอ้เป็นปัญหามากคุณโยมได้รับการเอามาปล่อยจาก ญาติโยมไม่ทราบว่ามาจากที่ไหนบ้าง
เทศบาลเคยมาทำนะ
อำเภอก็บอกว่าให้ติดต่อเทศบาลโยนกันไปโยนกันมาไม่เสร็จ
เนี่ยโยนกันมานี่นั่นแหละ
ไม่มีอะไรจะแก้ไข
ถ้ามีคนมาขอนี่ เขาจะขอตัวผู้ เราบอกว่าเอาตัวเมียไปด้วยไหมไม่เอา กลัวจะได้รับอันตราย และอีกส่วนหนึ่งก็คือมันถ่ายอุจจาระเรี่ยราดใช่ไหมตามสถานที่ตามอะไรด้วยอะไรที่แบบว่า ท่านป่วย
ที่วัดเองด้วยมันก็รวมกันหลาย
ตัวนี้ก็เดียว
คือ การช่วยเหลือนั้นแล้วแต่ความกรุณาจากหน่วยงานต่างๆว่าจะให้ช่วยเหลือแบบไหน
ที่ กัดว่า
แต่ทางวัดและทางหมู่บ้านเนี่ยต้องการจะเคลื่อนย้ายหมาออกจากวัดไปขอความอนุเคราะห์จากหน่วยงานต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ ครับ